เป็นทะเลสาบ ที่เดินทางจากเมือง อูยูนิ ประมาณ 150 กิโลเมตรนะครับ มาถึงทะเลสาบแห่งนี้นะครับ นี่คือทะเลสาบประเทศโบลิเวียนะครับ จุดนี้เราถ่ายถึง 5 นาทีถึงจะหยุดนะ เพื่อดูพฤติกรรมของนกฟลามิงโก ในทะเลสาบแห่งนี้ ว่าเขามีชีวิต แต่ละวันทำอะไรบ้าง จำนวนนกมากมายทีเดียวครับ ทะเลสาบแห่งนี้ถ้าไม่มีนกฟลามิงโกอยู่ ก็น่าจะไร้ความหมาย เราต้องใช้ความเงียบนะครับในการ เก็บภาพชีวิตของเขา เสียงร้องของเขา น่าจะจิกหาปลากินในน้ำ ข้างบนคือขอบฟ้านะครับกับเขานะครับ ข้างล่างคือทะเลสาบครับ นกฟลามิงโก้มี2สายพันธุ์นะครับ สีชมพูกับแดง ลักษณะขาจะยาวนะครับ และสามารถ คอก็ยาวขาก็ยาว อากาศกำลังเย็นๆสบายนะไม่หนาวนะครับ รถไปจอดรอข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวจะลดขนาดภาพลงนะครับ ให้เห็นวิวกว้างๆ นี่ครับ ขอบฟ้า แถบที่ทะเลสาบอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือแนวนกฟลามิงโกนะครับ ที่อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ มานานนับหลายร้อยปี ทำให้บรรยากาศทะเลสาบแห่งนี้ สวยงาม แล้วก็เป็นน่าชื่นชม เป็นบรรยากาศที่ดีครั้งหนึ่ง ที่เราได้มาประเทศโรม โบลิเวีย